ครับอ้าวเชิญต่อไม่ว่าจะเป็นอะไรเรารับหมด
ครับผม ครับเรามีอุปกรณ์ที่ครบครันทันสมัยที่สุดในภูเก็ตเรามีชุดแต่งงานเยอะแต่บางครั้งพื้นที่มันจำกัดนิดนึง
พื้นที่ที่ไหนจำกัด
พื้นที่ที่ร้านครับจำกัดนิดนึงเรากำลังเจรจากับข้างๆร้านบอกว่าเฮ้ยผมขอได้ไหมข้างๆเนี่ยโอ้ยผมเห็นคุณไม่ทำอะไรเลยนะ
ที่โมเดิร์นค่ะ
แล้วเราก็จะได้ประกาศอย่างเต็มที่ว่าร้านเราชุดแต่งงานเยอะที่สุดในภูเก็ต
ต้องถามคุณอิทธิพันธ์ว่าชุดแต่งงานเยอะๆเป็นจุดเด่นของ wedding
จริงๆเป็นจุดเด่นจุดแทบจะจุดแรกเลยนะครับสำหรับเจ้าสาวที่เข้ามาแล้วถ้าเกิดเขาเห็นชุดแต่งงานสวยๆเขาก็อยากที่จะดำเนินคุยต่อหรืออะไรประมาณนั้น
อะไรไหม โอ้ แสดงว่าเป็นจุดสำคัญ
ครับ
ไอ้เยอะที่มันมีชุดอะไรบ้าง
คุณก็ต้องไปเอาร้านนั้น
เรายังมีชุดนานาชาติชุดจีนชุดญี่ปุ่นชุดฝรั่งชุดเกาหลีชุดไทย ชุดไทยก็ยังแบ่งเป็นภาค1ภาค2ภาค3ภาค4เรามีแล้วถ้าพูดถึงเรื่องชุดเรามี costume ดูแลชุดโดยเฉพาะ costume ไม่ใช่ costume ธรรมดานะครับจบ
ตูมคอตูม
ดีไซเนอร์ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับจบดีไซเนอร์มาโดยเฉพาะถ้าลูกค้าเข้ามาเนี่ยเราสามารถสเก็ตชุดให้ลูกค้าดูได้เลยเฮ้ยฉันอยากได้ชุดนุ่น
โอ้ โอ้
แปลว่า costume เป็นอ้อยใช่ไหม
ปกตินี่พูดกับลูกค้าเสียงดังขนาดนี้ไหม
ครับครับครับอย่างนั้นครับ
ลูกค้าไม่ตกใจตายเลย
ปกติต้องพูดเสียงโอเคหน่อยดังๆหน่อยเพื่อที่จะให้ลูกค้าแบบตะลึงงงเซ็นสัญญาครับ
ใช้ costume หรือว่าใช้ดีไซเนอร์ออกแบบครับ
Costume designer ออกแบบคนจัดเก็บชุดคนเดียวกันครับ costume เราสามารถสเก็ตชุดลูกค้าบอกว่าเฮ้ยเนี่ยอยากได้ชุดนุ่นแต่อยากได้ไหล่ของกบสุวนันท์ เฮ้ยสเก็ตให้ดูหน่อยเราสเก็ตปั๊บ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 โอเคไหมเฮ้ยนี่ costume เราสามารถดีไซน์ได้ด้วย
เขาเป็นใครมาจากไหนเขาต้องไปร่ำเรียนจบมาจากตรงไหนเป็นเด่นไหมฮะ
ใช่ครับเขาจบดีไซเนอร์มาโดยเฉพาะ
อ๋อนั่งอ๋ออยู่ในนี้ด้วยนะฮะอ๋อเป็นทีมอยู่ในนี้ด้วยนะฮะชุดนี้ไปเช่ามาที่ไหนอ่ะ
อยู่นะครับอยู่ครับ ครับผม เป็นชุดของที่ร้านเองครับ
โอ้รอดไป
นี่รู้สึกก็เป็นชุดเลียนแบบของ
ในหนังสือวีค่ะ
ครับชุดของเราส่วนใหญ่จะมาจากหนังสือเพราะว่าคนต่างจังหวัดในมุมมองของผมอะไรที่โรงหนังสืออะไรที่มีสื่อโฆษณาชุดดารา เอ้ยฉันขอ นุ่นแต่งงานปั๊บผมพยายามหาชุดที่คล้ายๆกับนุ่นเข้ามา present เพื่อรองรับลูกค้าลูกค้าบอกโอ้โห happy ร้านคุณเป็นร้านแรกนะที่มีชุดนุ่น
ชุดนุ่นมีคนมาใช้ชุดที่คล้ายๆชุดนุ่นนี่ไปกี่ชุดละ
โอ้เยอะมาก
โอ้ขายดี
ตอนนี้ตัดเลียนแบบก็เยอะแล้วค่ะก็คือเอาไม่เอาบ่าของนุ่นนะเอาส่งหัวใจ
อ๋อใช้เรียกว่าไม่เอาตรงนี้ตรงนี้ของนุ่นเลยเสริมตรงนั้นตรงนี้เพิ่มลดตัดทอน
ใช่ใช่ ใช่เราสเก็ตได้เลยค่ะ
อ้อมีการสเก็ตชุดแต่งงานตามใจลูกค้าได้อีกด้วยครับแม่ เรียกได้ว่าเอาใจใส่ลูกค้ากันแบบสุดๆ เอาใจกันขนาดนี้ชักอยากรู้แล้วสิครับว่ามีแพ็กเกจอะไรดึงดูดใจลูกค้ากันบ้าง
เรามีแพ็กเกจที่หลากหลาย
แปลว่าอะไรดูตามราคาหรือว่างานจะเล็กใหญ่ๆตามคู่นั้น
ครับผมเวลาลูกค้าเข้ามาเราก็สามารถ แนะนำลูกค้าให้ได้
หนีตาม
ถ้าอย่างนั้นคุณต้อง
ถ่ายไหมหนีพ่อแม่มาเขาถ่ายสักพักก็จะหนีต่อแล้ว
ได้ครับ โอเคได้ครับถ้าอย่างนั้นผมแนะนำให้คุณจัดแบบ
ได้ไหม
บุฟเฟ่ต์เพราะมันเล็กๆไม่เยอะมาก
โอ้โห
ครับผมของชำร่วยคุณสามารถซื้อของชำร่วยที่ราคาแพงได้เพราะคุณหนีตามกันมา
แพ็กเกจที่หรูหราที่สุดเท่าที่เคยทำมาเป็นแพ็กเกจแบบไหน
แพ็กเกจ VIP ครับเป็นแพ็กเกจที่เจ้า
ใช้เงินเท่าไหร่ฮะที่ทำนะที่ทำจริงๆเลยอะ
120,000 บาทครับ
120,000
แพ็กเกจ VIP ราคา 120,000 บาท ผมบอกได้เลยครับว่าแพ็กเกจ VIP นี้ลูกค้าได้ทุกอย่างในวันแต่งงานแบบครบครันครับ ในคุณภาพที่สมบูรณ์แบบสุดๆ และที่สำคัญ Modern Wedding เขายัง organize งานแต่งงานให้คุณอย่างดีอีกด้วยครับ นอกจากแพ็กเกจ VIP ก็จะมีแพ็กเกจ A B และ C ซึ่งสิ่งที่ลูกค้าจะได้ก็จะลดลงตามลำดับอ้าวชอบแพ็กเกจไหนราคาเท่าไหร่ก็เลือกกันเลยครับ
เรามีการแบ่งสัดส่วนของการจ่ายเงินครับ
อ๋อ
ใช
ครับ
่
ผมแบ่ง 25 25 25 25 เพื่อให้ลูกค้ารู้สึกว่าจ่ายไม่เยอะแล้วก็มีเข้ามาหาที่ร้านเราบ่อยๆเพื่อลูกค้าท่านอื่นก็เห็นเอ้ย ร้านโมเดิร์นทำไมคนเยอะจัง
โอ้โห
ครับ
บอกหมดเลยวันนี้บอกหมดเลย
ครับครับครับ
มีเงินน้อยที่สุดเท่าไหร่ถึงจะเข้ามาคุยได้
แพ็กเกจล่างสุดต่ำสุดของผมที่ผมมีอยู่แต่ถ่ายภาพอย่างเดียวนะครับ
ฮะ
5,900 บาทครับ
ของต้นรักเท่าไหร่ครับ
ของต้นรัก 3,500
ว้า
ของผมเป็นถ่ายแฟชั่นครับ 3,500
ของเราก็มีค่ะของเรามี 2,500
โอ้โห เปิดศึกน้ำราคากันใหญ่เลยครับตอนนี้ เรียกได้ว่าเป็นเจ้าของธุรกิจที่สู้จริงๆครับ
ครับผม
พนักงานในนี้ของคุณมีทั้งหมดกี่คน
มี10 กว่าคนครับผม ครับ
เป็นฟรีแลนซ์เป็นประจำเป็น
ส่วนใหญ่พนักงานของเราเรารับประจำทั้งหมดครับเพื่อที่จะให้ได้คุณภาพที่ดีครับผม
แล้วไม่ประจำมันจะไม่ดีหรอ
ฟรีแลนซ์หมายถึงในลักษณะของการฟรีแลนซ์เราก็มีบ้างครับในกรณีที่งานเรามากเราก็จำเป็นต้องเรียกฟรีแลนซ์แต่ถามว่าดีไหม ผมถือว่าฟรีแลนซ์ดีครับแต่ผมไม่เรียกใช้เพราะว่าผมมีทีมงานอยู่แล้วและอีกอย่างหนึ่งถ้าสมมติว่าฟรีแลนซ์คนนั้นออกไปประกาศ ว่าเฮ้ยเนี่ยรับงานของต้นตาลอยู่นะคุณไม่ต้องไปถ่ายโมเดิร์นเวดดิ้งคุณถ่ายกับผมก็ได้เพราะว่าผมถ่ายให้โมเดิร์นเวดดิ้งอยู่
กลัวแย่งลูกค้า
ครับผม
เป็นเจ้าของธุรกิจที่มั่นใจจริงๆ
ครับครับ
ไม่แล้วอย่างนี้นะพวกประจำเนี่ยเขาอาจจะศึกษาคุณก็ได้นะในอนาคตเขาอาจจะมาทำแข่งเขาได้เนี่ยที่อยู่กับเราประจำ
มา แล้วยกทีมออกนี่นะ
เขาก็อยากเป็นเจ้าของกิจการเหมือนกันต้นตาลเนี่ยยังซื้อกิจการจากเจ้าของเลยเขาจะมาเป็นลูกน้องคุณตลอดทำไงล่ะ
ครับ ครับ ไม่กลัวครับ
ต้นตาลกลัวไหม
ไม่กลัวครับ
เพราะอะไรฮะ
ผมจะบอกลูกน้องตลอดครับว่าปกติผมจะมีหุ้นส่วนให้กับลูกน้องถ้าลูกน้องทำงานครบ3 ปีหรือไม่ครบ3 ปีแต่มีผลงานดีเด่น ชัดเจนและเห็นว่าสามารถดึงบริษัทผมไปได้ผมจะให้หุ้นส่วนครับ
เลียนแบบคุณตันหรือเปล่า
ครับผม คุณตันถือเป็นไอดอลของผมอีกคนหนึ่งครับ
อ๋อพูดชัดเจนมาก
เป็นเจ้าของธุรกิจที่ชัดเจนและจริงใจจริงๆครับคิดอะไรทำอะไรบอกกันตรงๆไม่มีอ้อมค้อมครับ
กี่ร้านกี่สาขาแล้วฮะ
ก็ จริงๆแล้วเราก็กำลังจะ เปิดไปแล้วอีกหนึ่งสาขาครับเป็นชื่อ sub-brand อีกแบรนด์หนึ่งครับ
เดี๋ยวก่อนชื่ออะไร sub-brand นั้น
Number One Wedding Studio and Organizer ครับ
โอ้ทำไมยาวจังนะ
เพราะผมอยากบวก Organizer เข้าไปด้วยผมอยากเปลี่ยนนิมิตหมายก็คือตอนนี้ร้าน Wedding เยอะมากในลักษณะของภูเก็ตร้านเล็กร้านน้อยเกิดขึ้นมาเยอะแยะ
ถ้าเห็นภาพจริงๆเอาร้านเล็กร้านน้อยทีสิ
ร้านเล็กร้านน้อย ผมก็เลยเปิด sub-brand มาอีกแบรนด์หนึ่งเพื่อเอามาแข่งราคากับร้านข้างล่างครับ
พนักงานที่จะเป็นผู้บริหารคนนั้นชื่ออะไร
มาหน่อยได้ไหมฮะ
ชื่อเอียดครับเอียดครับ
เอียดยืนหน่อยเอียดยืนหน่อยเอียดยืนขึ้นนะ อ๋อคนนี้นะฮะ
ครับ
กี่เปอร์เซ็นต์ครับคุณให้หุ้น
หักจากกำไรแล้วผมแบ่งให้ 30% แล้วก็เงินเดือนให้ด้วยครับแล้ว
เช่นกำไรเดือนละ100,000ให้ 30,000
ครับผม
แล้วคุณไม่ให้หุ้นเขาเหรอ
ถ้าจะเป็นผู้จัดการผมยังไม่คุยเรื่องหุ้นครับใช่ครับ
ทำไมผู้จัดการคุณไม่ให้หุ้นเขาด้วยล่ะ
ทำไมผู้จัดการไม่ให้หุ้น น่าคิดครับน่าคิด
แบ่งหุ้นให้
น่าคิดครับน่าคิดครับ
น่าคิดจริงๆครับอาจารย์ว่าแต่ถามแทนแบบนี้น้องเอียดก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากเลยล่ะครับ
น่าสนใจครับอาจารย์ครับผมจะไปคิดพิจารณาครับ
อย่าไปพิจารณาค่ะ
เพราะอะไรเพราะว่าถ้าให้หุ้นเขาเนี่ยเขาก็ทำอยู่กับคุณสบายได้หุ้นด้วยได้คอมมิชชั่นด้วยอะไรด้วยเขาจะไปตั้งแข่งคุณทำไม
ครับใช่ครับครับใช่ครับ
ตกลงรับไว้พิจารณา
ครับผม
นี่แค่เริ่มต้นเท่านั้นนะครับแต่คุณต้นตาลก็ present ได้เร้าใจสุดๆคืนนี้ผมบอกได้เลยครับว่าห้ามพลาด